ไปต่อกันที่เรื่องสลดในจังหวัดกระบี่นะคะเจ้าหน้าที่ได้ทำการช่วยเหลือพยูนเพศเมียค่ะวัยประมาณสิบห้าปีนะคะไปถูกใบพัดเรือฟันปรากฏว่าไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้นะคะพยูนเสียชีวิตระหว่างที่กำลังนำตัวขึ้นฝั่งมารักษาค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอันดามันตอนบนพร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนะคะได้เข้าช่วยเหลือพยูนมีอาการบาดเจ็บนะคะลอยเกยตื้นอยู่บริเวณอ่าวมาหยาค่ะพอไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะก็พบว่าพยูนเนี่ยมีความยาวกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เมตรเลยนะคะน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลกรัมค่ะตอนที่ไปเจออยู่ในสภาพที่อ่อนแรงเต็มทีแล้วนะคะมีสาหร่ายปกคลุมอยู่บริเวณหลังมีบาดแผลเก่าด้วยนะคะอยู่ที่ส่วนหลังก็คาดว่าน่าจะเกิดจากใบจากเรือฟันสัตวแพทย์สันนิษฐานว่าเกิดเหตุมาประมาณสองสัปดาห์แล้วค่ะแถมยังไปพบแผลฉกรรจ์มากมายบนตัวพยูนนะคะแผลเนื้อตายเปื่อยยุ่ยลอยตัวเอียงด้านขวาเพราะว่ามีภาวะท้องอืดด้วยไม่สามารถทรงตัวว่ายน้ำได้ตามปกติค่ะระหว่างทำการขนย้ายพยูนตัวนี้นะคะเจ้าหน้าที่พยายามปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็ประคองอาคารเอาไว้แต่เนื่องจากสภาพเนี่ยอ่อนแอมากแล้วจึงเกิดภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตลงในที่สุดค่ะ
ครับอ่าอันนี้เป็นภาพก่อนหน้าก่อนก่อนที่มันยังไม่ตายนะฮะแต่ว่าล่าสุดคือมันตายแล้วนะครับช่วยไม่สำเร็จนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ